นี่มาออเดิร์ฟกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องทำคลิปเต็มอีกรอบหนึ่ง ดูดิทำคลิปแต่ละทีรื้อของไว้เยอะมากเลยครับ ถึงไม่ค่อยอยากจะทำไง บ้านรกครับ นี่ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จหรอก เพราะว่าผมยังไม่ชัวร์ว่าจะเอาแอมตัวไหน ก็แอมตัว TB22 มา T ไม่ใช่ TB ไอ LT23 มาลองก่อนครับ เสียงก็พอได้อยู่แล้วแหละ มาฟังกัน ใช้ได้นะ ใสเลยแหละเสียง
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายมาเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ฉันพูดไป